สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคน เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Tati Tarot กับคลิปอัปเดตพลังงานคุณกับเขาและความรักของเราที่ไม่ชัดเจนนะคะ ทุกวันอังคารเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แล้วคลิปนี้นะคะดูได้ทุกราศีเลย เอาเป็นว่าถ้าสถานการณ์มันตรงกับคุณ คุณไปเจอความรักที่ไม่ชัดเจนมาแล้วคุณอยากอัปเดตพลังงานคุณดูได้เลยนะคะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะ พลังงานมันตรงได้ แต่ว่าบางทีผลลัพธ์มันไม่ตรงก็มีเนาะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม คุณมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ รายละเอียดทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้ว แล้วก็ใน pin comment ก็คือคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้นั่นเองเนาะ แล้วก็ถ้าชอบการอ่านสไตล์เรานะคะ เราจะไม่อ่านไพ่เอาใจใคร แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกไว้ก่อนเลย เราเติบโตมาแบบฝรั่ง ดังนั้นวัฒนธรรมของเราอาจจะแตกต่างจากคุณบ้าง เพราะฉะนั้นเลยต้องให้อภัยนะคะ เพราะว่าเราเกิดมาในวัฒนธรรมที่มันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆเนาะ บางคนอาจจะคิดว่าเรามั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกอะไรประมาณนี้ แต่มันคือสิ่งที่เราเติบโตมา เพราะฉะนั้นถ้าชอบในความเป็นเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นกำลังใจให้กันโดยการดูโฆษณาให้จนจบ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอัปเดตพลังงานกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันในคลิปนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานเขานะคะ ตอนนี้ ความรักที่โอ้ย <laughs> กระเด็นไปเรื่อยเปื่อยเลย ความรักที่ไม่ชัดเจนและพลังงานก็ จะแสดงความชัดเจนแบบอลังการงานสร้างเกินไปเบาๆค่ะเบาๆเดี๋ยวไพ่ร่วง เบาๆเนาะ โอเค มาดูสิ มีอะไรบ้าง Two of Cups Reverse โอ้ย <laughs> อะไรอีกล่ะเนี่ย จะ offer อะไรก็รีบๆมา Ten of Cups Reverse อีกจ้า <laughs> เลยนะเรา The Hermit Reverse Queen of Swords Reverse อีก โอ้ พลังแบบว่า คิดอะไรอีกหนอพ่อคุณ Three of Cups อยากกลับมาอยู่นะ แต่ไม่กล้า อ่ะ Upright Seven of Wands Upright ดื้อเบอร์นี้นะคะ ไม่ยอมแพ้หรอก แต่ไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะ The Moon Upright เราชอบไพ่ใบนี้มากเลย รู้สึกมันเซ็กซี่ ไม่รู้ทำไม <laughs> The Moon ดูลึกลับ อ้าว อันนี้อะไรจ๊ะ The World Upright ไกลกัน ความห่างไกล ความแตกต่างทางสังคม Two of Wands Reverse คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบตัดสินใจอะไร แล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆนะเนี่ย The High Priestess ค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะจ๊ะ คนคนนี้ไม่ตัดสินใจอะไรเลย เพราะอะไรรู้ไหมเอ่ย เขาคิดว่าเขาควรจะเชื่อ sense เขาได้แล้วล่ะ เพราะที่ผ่านมา sense มันบอกถูกหลายรอบเลย แต่ดื้อ พอดื้อแล้วพังทุกที พอมาตอนนี้เลยนะคะ เขาอยากจะล้มโต๊ะ ล้มเกม แล้วสร้างมันขึ้นมาใหม่ เริ่มต้นเกมใหม่ โดยที่มีตัวเขานี่แหละเป็นผู้เล่นเหมือนเดิม แล้วก็จะไม่เป็นผู้ควบคุมเกมเหมือนเดิมแล้ว ทำให้เรานึกถึงเรื่อง Squid Game นะ 001 001 เริ่มต้นเกมเองแล้วก็เล่นเอง <laughs> ประมาณนั้นเลย ดังนั้นนะคะ คนคนนี้สิ่งที่มันเป็นไปไป เอ้ยไม่ใช่เป็นไปไป เดี๋ยวนะภาษาไทยรวน สิ่งที่เป็นไปรอบๆตัวเขาในตอนนี้ก็คือ เขาคิดถึงเรื่อง reconciliation ก็คือการกลับมาขอคืนดีคุณ อารมณ์เหมือนประมาณว่า เอ๊ะ ถ้ามาง้อสักนิดหนึ่ง หรือไม่ก็ถ้าคุยกันอยู่นะคะ ยังคุยกันปกติอยู่ก็คือว่า หรือว่าเราจะให้ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกับเขาดีนะ แต่บังเอิญว่าคนคนนี้นะคะ พอจะเชื่อเซนส์ตัวเองปุ๊บ ดันไปหลงอยู่ในโลกของสิ่งที่อาจจะไม่มีจริง นึกออกไหมเอ่ย อารมณ์เหมือนที่เราคอยดึงคุณกลับลงมาสู่ความเป็นจริงที่ไม่ขายฝันนั่นแหละ ประมาณเดียวกัน ดังนั้นตอนนี้พลังงานเขาอะกลายเป็นว่าเขาไปอยู่วนอยู่ในโลกของความฝันมากกว่าโลกของความเป็นจริง เลยไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรสักที อันนี้ต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วเลยนะ พลังงานเดียวกันเลย ขอบอกเดียวกันจริงๆ มีความคิดที่ว่าอยากจะกลับมาคืนดีกัน อยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนขึ้น แล้วก็ไม่ยอมแพ้ด้วย แล้วก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยที่ผ่านมานะเว้ย sense มันบอกเราถูกต้องหลายเรื่องเลย แต่เราทำมันพังเพราะเราไม่เชื่อ sense ตัวเอง เราพยายามใช้ logic ใช้เหตุผลมากกว่าแล้วมันพัง เพราะอย่างที่เราบอกคลิปที่แล้วจำได้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่ได้ดูกลับไปดูใหม่นะคะ เพราะวันนี้เราจะตั้งชื่อคลิปเหมือนเดิม ให้มันเป็น episode 1 episode 2ก็คือ EP 1 EP 2 เพราะมันต่อเนื่องกัน ดังนั้นเลยถ้ายังไม่ได้ดูให้กลับไปดู คนคนนี้ใช้หัวสมองมากกว่าหัวใจ แต่จริงๆเป็นคนที่ emotional มากๆ อย่างที่กล่าวไปตอนแรก เป็นคนที่คิดเยอะคิดแยะอารมณ์อ่อนไหวง่ายมาก พอตัดเรื่อง logic ตัดเรื่องเหตุผลออก มาเชื่อ sense ตัวเองเต็มๆ กลายเป็นว่าหมกตัวเองอยู่ตรงนั้น แล้วเอาตัวเองออกมาไม่ได้อีก โอ้ตายแล้วคุณ ชาตินี้คุณจะได้ลงเอยกับเขาไหมคะ <laughs> คุณกำลังดิวอยู่กับใครเนี่ย คือหาความพอดีในชีวิตไม่ได้เลย ตอนแรกก็คือใช้เหตุผลเยอะเกินไป พอมาตอนนี้ปุ๊บเอาเหตุผลทิ้งไปเลย ไม่ต้องมีเหตุผลมึงไปซะไปไกลๆ เกลียดแล้ว เกลียดไอเหตุผลมัน เพราะมันทำให้เราพัง ต่อมาพอมาใช้เซนส์ตัวเองหมดกลายเป็นว่าอยู่ในโลกของจินตนาการที่อาจจะมีอยู่จริงบ้างไม่มีอยู่จริงบ้างคือเพ้อฝันไปเรื่อยเปื่อยว่าโลกในจินตนาการนะคะเราออกมาเจอกันเรามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนู่นนี่นั่นนั่นนี่ไปเที่ยวกันอะไรก็ว่าไปตามภาษาเขาได้มีการจบกันจริงแล้วก็เริ่มต้นใหม่จริงเพราะเขาเป็นคนล้มกระดานแล้วก็เริ่มต้นเกมใหม่แต่ปัญหาก็คือเขาออกจากจุดตรงนั้นไม่ได้คุณ คุณกำลังดีลอยู่กับใครเอาจริงๆนะคนคนนี้ จะเป็นพวกประเภทที่ว่าช่างฝันเป็น the dreamer มากๆถ้าได้ฝันถึงอะไรฝันกลางวันนะที่หมายถึงไม่ได้นอนหลับแล้วฝันไปนะคะ หมายถึง daydream คือถ้าได้ daydream นี่คือโอ้โหยาวไกลแบบว่าสร้างหนังเป็นเรื่องได้เลย อารมณ์เหมือนประมาณทำงานอยู่ก็จินตนาการไปเรื่อยเปื่อยเรื่องคุณเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องที่เราได้กลับมาคบกันแล้วเรื่องที่เราได้กลับมาคุยกันดีๆแล้วเราทำนู่นทำนี่ร่วมกันอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวนะ <laughs> ปวดหัวเลย โอ้ยเอามาดูซิมีอะไรอีกนะคะ โอ้ Five of Cups แล้วก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นด้วยในจินตนาการนั้นดูซิเป็นอะไรนักหนาเนี่ย คุณคะคุณช่วยไปปลุกให้เขาตื่นหน่อยโทรไปเธอตื่นได้แล้วเธอฝันมากไปแล้วอะ Nine of Pentacles คุณโอ้ยตายตายตาย เขาจินตนาการเยอะจนน่ากลัวนี่อะความสัมพันธ์ไม่จบ ขออีกใบหนึ่งแล้วกัน <laughs> แอบสงสารคนดูมาเจออะไรนี่Page of Swords ยังส่องคุณอยู่นะคะเราจะบอกอะไรให้เลย ระหว่างนี้พยายามโพสต์อะไรบวกๆโพสต์อะไรที่มันเป็นความหวังให้เขา เพราะตอนนี้เรารู้จุดอ่อนเขาแล้วว่าคนคนนี้ติดอยู่กับวังวนความคิดตัวเอง มันไม่ใช่เซนส์แล้วนะมันกลายเป็นว่าเรื่องที่เขาจินตนาการขึ้นมา ล้วนๆเลยเพราะเขามีความรู้สึกว่าความเป็นจริงมันน่ากลัวดังนั้นขอมีความสุขกรุบกริบในโลกของจินตนาการก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเลย trick ง่ายๆที่จะเอาชนะใจเขาแล้วดึงให้เขาหลุดออกมาสู่ความเป็นจริงได้ก็คือ พยายามสร้างพลังบวกให้ตัวคุณเยอะๆอ้อเราลืมเปิดไพ่พลังงานคุณวันนี้แป๊บนึงนะKing of Pentacles ดีมากค่ะดูหนักแน่นมั่นคงเพราะฉะนั้นเจ๋งมากเลยดังนั้นสิ่งที่เราจะแนะนำคุณเรามาถูกทางแล้วล่ะเพราะว่าไพ่คุณพลังงานดีมาก เป็น King of Pentacles แล้วก็มีความหนักแน่นสูงอันนี้อะไรเอ่ย Three of Wands แล้วก็ไม่ได้ลังเลอะไรด้วยดังนั้นนะคะตอนนี้คุณจะช่วยเหลือคนคนนี้ได้ คุณเดี๋ยวขอขัดนิดนึงอะ อารมณ์เหมือนเป็น karmic situation เนาะแบบว่าเจ้ากรรมนายเวรคุณ <laughs> อย่าลืมนะคะว่าบางทีเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบคนรักและในรูปแบบคู่แท้ด้วยคือมาในคนเดียวกันอย่างเช่นแบบเป็น romantic soulmate แล้วก็เป็น karmic soulmate ในเวลาเดียวกันก็เป็นได้นี่เลย มันเหมือนคุณจะต้องเอาพลังงานดีๆของคุณคอยไปดึงช่วยเหลือเขาตลอดถ้าเป็นเรื่องพลังงานเราสนับสนุนแต่ถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเหมือนที่คลิปผ่านๆมาว่าเขามีปัญหานู่นนี่นั่นอันนั้นเราไม่โอเคละ ดังนั้นตอนนี้เลยสิ่งที่เราจะแนะนำคุณเลยก็คือในเมื่อเขาไปติดอยู่ในอารมณ์ของเขาเองในความคิดในโลกของจินตนาการของเขาสิ่งที่คุณจะช่วยเหลือเขาได้ในตอนนี้เลยก็คือ คลิปที่แล้วเขาบอกเขาคิดถึงคุณทุกวันใช่ไหม แล้วคลิปข้อนี้เราก็จะตั้งชื่อเหมือนเดิมเพราะว่ามันเป็นการต่อเนื่องจากคราวก่อน ดังนั้นในเมื่อเขาคิดถึงคุณทุกวันแล้ว มันยิ่งเป็นการการันตีเข้าไปอีกเพราะเขามาส่องคุณด้วย ดังนั้นการที่เขาส่องคุณอยู่บ่อยๆแบบนี้ ใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ โพสต์แต่เรื่องบวกๆให้เขาเห็น พยายามดึงให้เขามาสู่เหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุและผล บวกกับความรู้สึกร่วมกันอารมณ์เหมือน brain แล้วก็ heart and head คือ blending คือเอามาผสมกันนึกออกไหม อารมณ์เหมือนคุณจะทำสมูทตี้แล้วคุณใส่สมองแล้วก็หัวใจลงไปด้วย โหดฟังดูโหดไหมสมูทตี้หัวใจกับสมอง คือให้มันผสมผสานกัน ครึ่งครึ่งระหว่างความรู้สึกกับความคิดและเหตุผล เพราะคนคนนี้เป็นคนสุดโต่งอย่างที่เราบอกเขาที่แล้วคลิปก่อนคือ เขาไม่มีตรงกลาง เขาไม่มีสีเทาของเขามีแต่ขาวกับดำ ไม่มีอาจจะ ไม่มี might be ไม่มี could be ไม่มี maybe ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ yes หรือ no เท่านั้น ดังนั้นคนคนนี้อยู่ด้วยยากมากๆ สิ่งที่คุณจะทำได้คือให้เขาเห็นความเป็นจริงว่า มนุษย์ทุกคนนะ มี logic ด้วย มันมี emotional ด้วยในเวลาเดียวกันได้ มันไม่ต้องตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อมีแค่สิ่งเดียว นึกออกไหมคะ เพราะดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยเข้าใจโลกเท่าไหร่ ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะ แต่ดูประสบการณ์เรื่องความรักค่อนข้างน้อยมากๆ จะ 80 90 ก็ช่างเขา แต่ประสบการณ์ความรักน้อยมาก แล้วคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช้เวลาต่อให้อยู่กับคนเยอะๆ ก็เหมือนตัวเองอยู่คนเดียว เพราะว่าเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่า victim mentalization ก็คือคนที่ชอบคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อนึกออกไหมเอ่ย คนแบบนี้อยู่ด้วยยาก ดังนั้นถ้าคุณอยากเอาชนะใจเขาให้ได้ และอยากได้เขามาเป็นของคุณนะคะ สิ่งที่เราจะแนะนำเลยก็คือ ตัวคุณต้องหนักแน่นก่อน เพราะถ้าคุณผีบ้าตาม คุณประสาทแดกตามพังเลยทั้งคู่ เพราะดูว่า อย่างที่เราบอกคนนึงร้อน คนนึงต้องเย็น คนนึงอ่อน คนนึงต้องแข็งเพื่อประคับประคองกัน มันถึงจะไปรอด เพราะคนคนนี้ค่อนข้างอ่อน อ่อนไหวง่าย ไม่ได้หมายความเขาอ่อนแอนะ เขาอาจจะเข้มแข็งในการที่สู้โลก โดยทั่วๆไปของเขาโลกส่วนตัว โลกของการทำงานอะไรอาจจะแข็งแกร่งมาก แต่พอเป็นเรื่องความรักปุ๊บ คนคนนี้หลงทิศหลงทางเลย ไม่รู้จะไปทางไหนดี ดังนั้นตอนนี้ใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ พยายามสร้างทุกเรื่องให้มันเป็นเรื่องที่มีทั้งความรู้สึกแล้วก็เหตุและผลในเวลาเดียวกัน มันจะได้ทำให้เขาเห็นภาพชัดๆว่าโอเคนะมนุษย์เรามันมีสองด้านเสมอ เพราะสิ่งที่เขาทำอยู่คือมันมีด้านเดียว พยายามทำให้ตัวคุณเองเป็นกระจกสะท้อนหาเขา เพราะเขามีกระจกแค่คุณบานเดียวนะคะ คนคนนี้ เพราะเขาส่องคุณอยู่เป็นประจำเลย ดังนั้นความสุขที่เขาจะมีได้ก็มาจากคุณด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าคุณทำตัวไม่มีความสุขให้เขาเห็นเขาก็ไม่มีความสุข และยิ่งเขาไม่มีความสุขการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนขึ้นมันก็ยิ่งช้าไปอีก เพราะกลายเป็นว่าความสุขเล็กๆที่เขามีอ่ะมันมาจากเรา แล้วพอเราไม่มีปุ๊บ เขาก็ไม่มีหลักเลย พอไม่มีหลัก คนคนนี้ก็จะเละเทะไปหมดทุกสิ่งอย่าง แล้วก็การที่จะได้มาชัดเจนกัน มันก็จะ delay ช้าออกไปอีกเนาะ โอ้ยเหนื่อยแทนเอามาอีกสักสองใบสิ <laughs> อ่ะ Queen of Pentacles เห็นไหมตัวเขาหาความ ตอนนี้คือ logical ไม่มีเลย ไม่มีความ logic ใด ๆ ในสมองมีแต่เรื่องเพ้อฝัน คุณต้องรีบดึงเขากลับมาสู่ความเป็นจริงไวๆ อารมณ์เหมือนพวกที่แบบว่าพอคลั่งเรื่อง twin flame ก็โอ้โห twin flame กูไปเจอใครก็ อีตาแก่ข้างถนนนั่นก็ twin flame อีนู่นก็ใช่ไอ้นี่ก็ใช่ อันนี้เราแค่ยกตัวอย่างนะคะ เขาเป็นคนที่มอมเมาง่ายมากเลย เป็นคนที่ easy to navigate ก็คือชักจูงง่าย นี่แหละคนประเภทนี้ที่เรากลัวเพราะอะไรรู้ไหม มันมีคนประมาณนี้มาดูคลิปค่อนข้างเยอะ เวลาที่เราทำคลิปเราถึงต้องทำอะไรทุกอย่างดึงคุณกลับมาให้อยู่ความเป็นจริงมากที่สุด เพราะเขาเป็นคนที่อย่างที่บอก easy to navigate ก็คือว่าชักจูงได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นเลยย้อนกลับมาตรงเดิมคือ ถ้าเราจะทำคลิปให้มันได้ยอดวิวเยอะๆเหมือนชาวบ้านเราก็ทำได้คุณ ด้วยหน้าที่การงานของเรา แต่เรากลัวคนแบบนี้จริง ๆ นะ เพราะมีมาดูดวงกับเราเยอะมากมากจริง ๆ ต้องคอยดึงเขากลับมาแล้วบอกเขาว่า โลกของเรามันมีหลายด้าน บางทีมันไม่ได้มีแค่สองหรอก บางทีนะมันอยู่สร้างเป็นพีระมิดมันก็ยังมีตั้งหลายด้านถูกไหมเอ่ย ดังนั้นนะคะ อันนี้เราแอบเป็นห่วงมากๆเลยเพราะเขาดูอ่อนไหวง่ายมากๆ แล้วดูคุณเข้มแข็งกว่าเขา คุณจะต้องรีบปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาเห็นความเป็นจริงว่า เขามีเชื่อ sense ได้ แต่บางทีมันเกินไป มันเกินเบอร์ จนกลายเป็นเขาเริ่มทำร้ายตัวเองก็คือ self sabotage นั่นเอง อันนี้เราเริ่มใช้ภาษาอังกฤษเยอะเพราะอะไรรู้ไหมมีน้องๆหลายคนแนะนำมาว่า ไม่ใช่แนะนำสิ request มาว่าอยากให้พูดแล้วก็อยากให้แปลให้ฟังด้วย เพราะว่าเขาจะได้มีความรู้กับคำนั้นๆ sabotage ก็คือการทำร้ายนะคะ self ก็คือตัวเราเองก็คือทำร้ายตัวเองนี่แหละทำลายนั่นเองเนาะ มาเก็บตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความบ้างนะคะ ว่าเขามีอะไรอยากจะบอกเราบ้าง ไอ้พวกไพ่ข้อความก็เหมือนกัน ส่วนใหญ่ที่มันเป็นประโยคมามันคือสำนวนนะ บางทีมันแปลตรงตัวเลยไม่ได้เป๊ะๆดังนั้นมันต้องเล่นกับสำนวนนิดนึงนะคะ โอเค มาดูใบแรกเลยว่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมีอะไรบ้าง เหมือนเดิมเห็นไหมพลังงานต่อเนื่องเป๊ะๆเลย อย่างที่เราบอกคราวที่แล้วก็อยากแต่งงานกับคุณนะคะ เขากลัวว่าเขาจะทำร้ายคุณ เนี่ยคิดไปใหญ่เลย ไอ้ยิ่งกลัวยิ่งทำร้ายรู้ไหมเนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมอีกแล้ว เหงาเมื่อไม่มีคุณ คุณขา มันเป็น episode ต่อเนื่องได้จริงๆนะเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจให้มันทำนะ แต่มันออกมาเอง มันเหมือนพลังงานเขายาวมากช่วงนี้ แล้วก็เขาต้องการเวลาที่จะเยียวยาตัวเองด้วย ดังนั้นคุณก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเยียวยาเขาได้นะคะ คุณต้องช่วยเขานะ ถ้าคุณรักเขา ดึงเขาออกมาจากจุดที่เขากำลังหลงทางอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม เขาบอกเขารักคนอื่นแล้ว เห็นไหม สับสนมากไหม สับสนเกินเบอร์ เดี๋ยวเราจะมา clarify ดูว่า I love someone else นี่มันคือใคร มันคืออะไร ทำไมต้องพูดแบบนี้ แล้วก็รู้สึกตัวเองดีไม่พอ อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะ จริงๆไม่ต้อง clarify ก็รู้ ถ้าพูดมาแบบนี้ เนี่ย ดูสับสนมากเลย แล้วตัวเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน มันยิ่งทำให้เขารู้สึกประสาทเสียตอนนี้ เราคิดว่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แหละ มันถึงเป็นอาการแบบนี้ อาการหนักมากๆด้วย น่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหม เขาบอกว่าเงินสำคัญสำหรับเขามาก อาทิตย์นี้เขาบอกว่าสิ่งสำคัญสำหรับเขาก็คือเขาเป็นคนที่ดูแล เป็นคนจัดหาต่างๆ นู่นนี่นั่นเข้าบ้าน ดูแลคุณไปเที่ยว แล้วเขาเป็นคนจ่ายอะไรประมาณนี้ ไม่ได้หวังจะมาเบียดเบียนคุณนะคะ แล้วก็เขาไม่สามารถจะรับมือกับการเจ็บปวดได้อีกครั้งหนึ่งอีกแล้ว คือไม่ได้เลย คุณขาคนคนนี้พังมากๆ เราขอบอก จริงๆนะคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำให้เรารู้สึกกังวลมากๆอีกคลิปหนึ่ง ไม่ได้กังวลเรื่องคุณนะ กังวลเขา เพราะเขาไม่ได้มาดูดวงกับเรา เขาไม่ได้มาดูคลิปเรา เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถดึงเขาให้ลงมาสู่ความเป็นจริงได้ คนคนนี้หลงทิศหลงทางอย่างมากตอนนี้ แล้วก็เขาจะไม่มีทางที่จะยอมแพ้ระหว่างเรื่องของคุณสองคน เราว่านะ อันนี้แค่เผื่อๆไว้ สมมุติว่าเขาไปฟังเรื่องอะไรมานี่ โอ้โห อ่อนไหวง่ายมากถึงขั้นแบบหมกมุ่นแบบ obsess แล้วก็กลายเป็น OCD ได้นะเนี่ย เอาจริง ดังนั้นคุณต้องรีบดึงเขาลงมานะคะ เราแอบเป็นห่วง OCD ก็คือโรคย้ำคิดย้ำทำค่ะ บางคนคิดว่าโรคย้ำคิดย้ำทำคือการแคะเล็บ คือการทำอะไรซ้ำๆ ไม่จำเป็นต้องแสดงออกแบบนั้นก็ได้ แต่แค่คิดอะไรซ้ำๆวนไปวนมา แล้วก็ถามคนอื่นด้วยคำถามเดิมๆที่ตัวเองถามไปแล้ว นั่นก็ถือว่าเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำอย่างหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่มันจะส่งผลมาจากการกระทำด้วยคือชอบล้างมือบ่อยๆ คือทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆ นึกออกไหมเอ่ย ดังนั้น อย่าให้เขาได้เป็นขนาดนั้น เราเคยเป็นมาก่อนโรคนี้ ทรมานโคตรๆ ขอบอกเลย เหนื่อยแทนเนาะ เอาเป็นว่าตอนนี้เลย สิ่งที่จะสรุปให้สั้นๆก็คือ เขาหลงทางอยู่ในความคิดตัวเอง คุณมีโอกาสที่ดีในการช่วยเหลือเขา คุณต้องทำ ไม่ต้องไปช่วยโดยตรง เพราะคนแบบนี้ไม่ฟังหรอก แต่เขาจะไปจำมาจากไหนรู้ไหม จำมาจากคุณนู้นที คุณนี่ที แต่คนหลักๆที่เขาจะจำเลยจากตัวคุณเอง ถ้าคุณส่งพลังงานสับสนไปให้เขาในตอนนี้ เขาก็จะประสาทเสียเลย เพราะฉะนั้นอันดับแรกที่คุณต้องทำคือ คุณต้องไปสร้าง สร้างหลักให้ตัวเองก่อน อย่าให้ตัวเองโอนเอ็นไปทางใดทางหนึ่ง คุณต้องทำให้คุณมีความมั่นคงทางอารมณ์ให้ได้ แล้วสิ่งที่คุณโพสต์บนโลกออนไลน์ ถ้าคุณโพสต์เรื่องดีๆไม่ได้ หรือมันมีความเครียดเกิดขึ้น อย่าทำ ปล่อยให้มันว่างอยู่อย่างนั้นหน้า Facebook คุณหรืออะไรก็ตามปล่อยให้มันว่างอยู่แบบนั้นไม่ต้องไปโพสต์ไม่ต้องไปอัปเดตอะไรทั้งสิ้น ยกเว้นแต่ว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรามีพลังบวกพอสมควรแล้ว แล้วเราอยากจะโพสต์แล้วมันสามารถทำให้เขาเห็นแล้วเป็นกระจกสะท้อนกันได้ อันนั้นโอเค แต่อย่าสื่อถึงเขานะคะ อย่าสื่อ เพราะคนแบบเนี้ยเป็นคนที่ชอบบวกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเข้าตัวเองอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องลบๆนะคะ และแม้แต่กระทั่งบางทีถ้าเป็นเรื่องบวกๆอาจจะจินตนาการไปว่าคุณโพสต์ถึงหนุ่มคนนั้นสาวคนนี้ แล้วก็งอแงไปอีกเนาะให้ระวังให้ดี อู้มาดูซิว่าไพ่ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกว่า อยากจะบอกบ้างนะคะ ใบแรกเลย อู้มาอีกแล้ว past life relationship เนี่ย อ่ะ สู่โลกความเป็นจริงก่อนนะ อย่าเพ้อฝัน เพราะเราเป็นห่วงจริงๆ จะใช่หรือไม่ใช่ช่างหัวมัน เอาเป็นว่าเขาคือคนคนหนึ่งที่คุณรักก็พอ หรือถ้ายังไม่รักก็ปล่อยผ่านนะคะ นั่น แล้วก็ความแตกต่างทางสังคมทางศาสนา upbringing ต่างๆ ที่มันแตกต่างกัน อยู่กันคนละประเทศมันก็มีปัญหาด้วยอย่างเมื่อกี้กองแรกไม่กองแรกสิเนาะ คลิปก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่ได้ฟังอย่าลืมกลับไปฟังนะคะ แต่ถ้าฟังแล้วแล้วคุณคิดว่าคุณอยากจะหาตัวช่วยเพิ่มแล้วไปฟังให้มันละเอียดอีกรอบก็ลองไปฟังดูก็ได้ เพราะว่ามันจะช่วยให้อะไรดีขึ้นมาเพราะคนคนนี้อ่อนไหวง่ายมากจริงๆ แล้วก็ attraction เหมือนเดิมเลย น่าจะอยู่ไกลกันจนไม่ได้มีเวลากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเท่าไหร่ แล้วมันทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเขาเอง insecurity เพราะเหมือนกับว่าคุณดูห่างจากเขาไปนึกออกไหม ไม่ได้หมายความว่าเขารู้สึกว่าเราไม่ได้มีเสน่ห์หรืออะไรนะ แต่มันเหมือนกับว่าไอเคมีระหว่างเราสองคนมันมีตรงกันนั่นแหละ แต่มันจะค่อยๆลดลงเพราะว่าเราอยู่ห่างไกลกันด้วยส่วนหนึ่งเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ เป็นคลิปพลังงานเหนื่อยๆคลิปหนึ่งที่ทำออกมา แล้วก็หวังว่ามันจะช่วยคนดูให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณมากขึ้นด้วย ต่อให้ไม่ได้กับคนนี้ แต่เป็นคนถัดไปในชีวิตของคุณก็ยังดีนะคะ ยังไงยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย